ช็อกวงการนักร้องสาวคนดังโพสต์ร่ายยาวเผยสาเหตุประกาศแยกทางสามี เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสาวหมอลำคนดังที่ประสบอุบัติเหตุก่อนหน้านี้สำหรับอ๋อมแอ๋มละมัยแสงทองหรืออ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงที่ล่าสุดเธอได้ออกมาประกาศแยกทางกับสามีว่าขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะคะหลายเดือนที่ผ่านมาอ๋อมแอ๋มกับพี่อิด ได้ตัดสินใจถอยกันคนละก้าวมาสักพักแล้วถึงสถานะจะเปลี่ยนแต่เราสองคนยังคงไว้ความเป็นพ่อและแม่ของน้องไออุ่นซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนได้ไม่ได้บาดหมางไม่ได้ทะเลาะไม่โทษโกรธเคืองกันทุกอย่างมีเหตุและผลความรักมันเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัวถึงทางตันหากฝืนดันต่อมันคงจะไม่ไหวและรู้สึกไม่ดีไปกว่านี้ทางออกที่ดีที่สุดคือการถอยคนละก้าวและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้อ๋อมแอมก็ยังคงรักและเคารพพี่อิดเสมอในฐานะพ่อของลูกก็ยังเหมือนเดิมตลอดไปขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ได้ทำได้เดินร่วมกันมานะคะขอโทษพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงหากการตัดสินใจของเราในวันนี้ทำให้ทุกท่านผิดหวังแต่ขอให้ทุกท่านเคารพการตัดสินใจและเข้าใจว่าเราทั้งสองคนได้ตัดสินใจดีที่สุดแล้วและจะไม่เสียใจเพราะถือว่าเราได้พยายามกันที่สุดแล้วชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปทุกอย่างมีเหตุและผลอ๋อมแอมไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องภายในครอบครัวนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รักเมตตาเอ็นดูครอบครัวของเราและน้องไออุ่นตลอดมาอย่าทิ้งกันไปไหนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ